ตัว box set mini เนี่ยนะครับ box set mini เนี่ย มันจะราคาเนี่ยนะครับ box set ตัวนี้นะครับราคาเนี่ย 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเนี่ยก็คือจะมีเบอร์นะซิมเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ย25 ซิมก็คือตีว่าก็คือราคาซิมละ100 บาทแหละอยู่ใน box set ตัวนี้ ใครก็ตามแต่นะที่จะเข้าไปซื้อ ตัว box set นะฮะตัว box set นะครับก็คือ ตัว box set เนี่ยก็คือ สามารถซื้อได้ในราคา 2,500 บาทนะครับเบอร์ที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเบอร์ที่เราจองสิทธิ์ไว้เนี่ยนะครับใน 25 เบอร์เนี้ย ถ้ามีคนนะครับสมัครเข้ามาสมมุติว่าเขาสมัครเข้ามาเป็น Freedom นะฮะรับซิมของเราไปนะครับเราแนะนำ เราแชร์ลิงก์แล้วเขาสมัครมาแล้วเราให้เขาเอาซิมในเบอร์ box set เราไปเนี่ยนะครับไปเปิดสิทธิ์ Freedom เนี่ยนะครับเราจะได้คอมมิชชั่นเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับก็คือ65 บาทใช่ไหมฮะ 10% ก็คือ6บาท50อันนี้คือเราจะได้ 10% นะครับเราจะได้ 10% หรือคนอื่นที่สมัครเข้ามาจากสายงานอื่นช่องทางอื่นนะครับแล้วเขามาเลือกเบอร์นะฮะที่เราถือสิทธิ์ไว้เนี่ยนะครับนะเบอร์ที่เราถือสิทธิ์ไว้เนี่ยเราก็จะได้นะครับ 10% ก็คือ6บาท50นะฮะ6บาท50อันนี้คือ step ที่1นะ แล้วถ้าเกิดว่ากติมันมีอย่างนี้เมื่อวานพี่กบบอกว่าคนที่เขาเปิดเบอร์แล้วเนี่ยนะครับเราได้ 10% แล้วนะครับใครก็ตามแต่ที่อัปเกรดนะครับบริษัทจะคำนวณคอมมิชชั่นให้เราเนี่ย 4% เพิ่ม แต่กติกาก็คือบอสเต๋แจ้งมาแล้วว่ามันคือ day one หมายความว่า ถ้าเขาเปิดเบอร์ Freedom นะครับเปิดเบอร์ Freedom เนี่ยในวันนั้นเนี่ยนะในวันนั้นเนี่ยนะครับในวันนั้นนะครับเราดูถึงเที่ยงคืนแล้วกันไม่รู้ว่าเขาเปิดเวลาไหนนะครับเปิด Freedom ปุ๊บแล้วภายในวันนั้นเลยเขามีการอัปเกรด 1,500 บริษัทจะให้คอมมิชชั่นเพิ่มนะฮะอีก 4% นะครับอีก 4% ก็คือ 1,500 ก็คือ60 บาทนะเข้าใจตรงกันช่วยกด 8 หน่อยนะครับวันนี้มีคนสมัครเข้ามาปุ๊บแล้วคุณสามารถเนี่ยพาเขาเนี่ยนะฮะสมัครเข้ามาปุ๊บแล้วพาให้เขาอัปเกรดภายในวันนั้นได้เลยนะครับคุณจะได้นะฮะคุณจะได้6บาท50นะฮะบวกกับ60 บาทนะฮะ66บาท50 สตางค์แต่ถ้าคุณพาเขาอัปเกรดในวันนั้นไม่ได้เลยนะครับนะฮะพาเขาอัปเกรดวันนั้นไม่ได้เลยคนที่ถือสิทธิ์เนี่ย คนที่ถือสิทธิ์ ตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับ box set ไว้เนี่ยเราก็จะได้ซิมละแค่6บาท50เข้าใจตรงกันช่วยกด8หน่อยนะครับ นะ เข้าใจตรงกันช่วยกด8หน่อยนะครับก็คือจะได้แบบนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกับที่คนที่เขาถือสิทธิ์บล็อกใหญ่ไว้คนที่ถือสิทธิ์บล็อกใหญ่นะเขาซื้อสิทธิ์เขาสมัครเข้ามาไม่ใช่ดิ บล็อกใหญ่เขาก็เป็นบล็อกใหญ่คือเขาสมัครปุ๊บเนี่ย 1,500 เลยใช่ไหมฮะ 1,500 เลยเขาก็จะได้คอมมิชชั่นตรงนั้นด้วยแต่อันนี้ได้ 10% แต่เราจะไม่ได้นะครับอันนี้จะไม่ได้ อีกทีนึงพี่ก็พูดสับไปสับมานะวันนี้ใครที่ซื้อ box set ไว้นะครับแล้วมีคนอัปเกรดภายในวันนั้นคุณจะได้ 4% เข้าใจช่วยกด8ให้หน่อย นะครับต้องวันนั้นเลยถ้าเกิดเขาไม่อัปเกรดภายในวันนั้นเขาเป็น Freedom ไป30วันเนี่ยเราจะได้แค่6.50 บาทนะแต่ต้นทุนซิมเนี่ยนะครับเราจะได้คืนนะครับจะได้คืนในระบบนะฮะ